ผมก็ไปปัญญาซ็อกเกอร์ไปด้วย
เออมันมีสองสนามที่ฟรีเลยอ่ะ นั่นริมอะไรแล้วมีสี่สนาม
กูจะจอดรถนั่งวินมาแล้วไอ้เหี้ย
โหจิมมี่ยิงนี่หว่า
พี่โอใจสวย ให้เครดิตพี่โอ
นี่
ลูกที่สองก็ที่มึงจ่ายมึงวิ่งแบงหน้า
ไม่ผมตอนแรกผมไม่เห็นพี่อ้วนไงพี่พอเห็นพี่อ้วนผมก็เลยปล่อยพี่อ้วนไงนึกว่าพี่
มึงก็ต้องวิ่งตามทางมึงไปตลอดไง
โทษ
เอาใหม่ไม่
คือ
อ้วนวิ่งไงเพราะตอนแรกผมวิ่งมาเห็นพี่อ้วนวิ่งแซงผมเลยปล่อยพี่อ้วนพี่อ้วนวิ่งไป
บางทีมันสกรีนกันเราอย่าไปสนใจเรา
เกี่ยวเหี้ยบอลกับลูกนั้นกูวิ่งไปดิ
ตามทางของตัวเองต่างคนต่างเห็นช่องไง
อยู่สอง
เฮ้ย3-1อ่ะ 2-1
ไอ้เหี้ยลูกนี้เสือกมาวิ่งข้างกูอีกมึงอ่ะลูกเนี้ย แล้วเสือกวิ่งนำกูด้วยนะไอ้เหี้ย ไอ้กล้อง ไอ้ป้ายโฆษณานี่เขาเข้าเท่าไหร่นะ ไอ้แกลน แม่งเล่นกล้ามไงแม่งแกน บอริโอแดกเลย โอ้ย2 นิ้วได้ป่ะ เก่งขนาดนั้น
มีแดงก็เลยเขาเลย เรียบร้อย
รอไปพี่รอให้
ย้อนงานไปแล้วไม่ได้บอก
แกหน้าผม ทีนี้บริหารหญ้าใหม่เรื่องหน้าฝนไปแล้วพลาดซี่ทำเสียเลย ลงเดือนเลย ที่จัดสนามหญ้าใหม่
จัดการเองเลยรอ
รอว่าไงซีอ่ะ
โอ้ยน่าจริงนะ
ติ๊กติ๊ก เอาเว้ย
สวยโอ้ยกับทุกช่อง
เฮ้ยเฮ้ย
หายใจหายใจหายใจ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทีมเราไม่เข้าดุเหมือนกันนะ
เหลืองเลยครับ
เหลืองเลย
คือถ้าเสียบอลแล้ววิ่งไปอย่างเงี้ยเหลืองแน่นอน ถ้าวิ่งไปเข้าอย่างเงี้ย
แบบ ตัดเกม
เออ เฮ้ย
เอา นี่ โอ้เยี่ยม โหยากไป
หมดแล้ว รอเหลือจังหวะสุดท้ายนิดนึง แทงทะลุให้ได้แทงทะลุให้ได้ ศูนย์หน้าคู่ขวัญฮะ
คู่ขวัญเลยฮะตอนนี้สุดยอด assist
จิมมี่ยิงไปแล้วเหลือพี่ติ๊กนะ
ใช่เดี๋ยวพี่จัดการให้3 ลูก โอ้ขอบคุณครับ มา นี่หน่อย
เหี้ย
ควายนะฮาเลมเกย์
คู่เกย์สัตว์อะ
ฮาเลมเชคเลมเชคเลย
มันอยู่ขวา
เห็นแล้วขยะแขยงไอ้เหี้ย
พวกไอ้อู่รถแท็กซี่อะ ยังอยู่ต้นหน่อยแล้วเลยเซเว่นมาหน่อยนะจะมีไอ้นี่อะไรอะโชจุงอะ
อ๋อโชจุง
ตรงนั้นเหรอ
โชจุงโคตรดีเลยเล่นเนี่ย
จริงดิ
พี่จะทำอะไรพี่ทำอะไร
ไล่เตะไล่บี้ตลอดเลย
อ้าวเขาต้องเตะดิวะ
ต้องเตะเลยก็มึงไปอยู่ทีมนั้นอ่ะ
ต้องเตะอยู่แล้วจังหวะ
ใช่ เขาไม่เจอพี่เขาอยู่แล้ว
พี่จะไปเปลี่ยนลูกหมากรถ
พี่โอไม่ได้เล่นหลัง
ไม่ได้ฟาวล์นะ ไม่ได้ฟาวล์นะ
นี่พี่โอพี่สองลูกแล้วครับสองลูกแล้วครับ
กูไม่ได้เล่นแบบจิมมี่เว้ยไอ้เหี้ยบอลติ่ม
นะฮะดันดารา หนึ่งลูกครับวันนี้
ยิงแบบว่านัดเปิดปีใหม่เลยนะพี่นัดแรกเลยหนามใหญ่
นัดแรกหนามใหญ่โอเคครับสุดยอดมากวันนี้เล่นดีมากโอ้โหอ๋อสุดยอดขอบคุณครับ
โอ้ป๋า
เหนื่อย
เบียร์ลังหนึ่งเลยป๋า
นี่พี่อ้วนรอเบียร์อยู่ที่ปาร์คครับ
บอกจะมาไม่มาแล้ว
จับมาไม่ได้เสียงอ้อแอเลยหลงทาง
บินไปเลยครับ
แรกว่าจะเล่นๆนะ
ผมจิ้มไปผมจิ้มไปก็หลุดแล้ว
ยี่จิ๋มแม่งสุดยอดอ่ะ
ยอดเลย
เย็ดเคมกันติดกี่ลูกวะ
สองลูกเมื่อกี้ให้พี่ติ๊กยิงอีก
ใช่โอ้สุดยอด
โอ้เมื่อกี้ยิงให้พี่ติ๊กยืนอยู่
เหรอลูกขุกขิกเนี่ยนะ
วันนี้เราไม่ลูกพี่โอ๋ลูกพี่โอ๋
นะครับไม่เป็นไรพี่
ลูกพี่โอ๋ assist
เฮ้ย7 ลูก7 ลูกนี่ไล่ให้ฟังหน่อย
ลูกพี่ติ๊กสอง
จำได้ปะ ไอ้เจ็ดลูกนี่ใครจำได้บ้าง
4 ลูก
เยี่ยมหน้าตาภูมิใจด้วย
เนี่ย
พี่โอ๋นี่ฝึกชิงเสาเข้าประตูเหรอ
แดงโน้ตหน่อย
ฝึกชิงเสาเข้าประตูเหรอวันนี้
กูจิ้มกูจิ้มกูจิ้มฉีดยาฉีดยาฉีดยาอย่างนี้เลย
ไม่ใช่กีบอีกแล้วไอ้เหี้ย
ปลื้มจริงๆเลย
สัตว์อีกหน่อยมึงเป็นตำนานแน่เลยถ้ามึงลงบ่อยๆอ่ะ
ไม่เหมือนมือข้ามบอลเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยพยันไม่อยากแลก
หน้าด้านไอ้พี่พีทไอ้สัตว์ลูกนั้นหลุดไปแทนที่จะจ่าย
โอ้โหไอ้ก่อมึงกับกูอยู่สองคนมีไอ้เหี้ยยิงมุมแค่นี้จะยิงอ่ะ
ไอ้สัตว์ขอบ้างดิ
โอ้โหผมยืนโล่งๆไอ้ก่อสองคน
จีบเมื่อวานกูจ่ายมึงตั้ง2 ลูกแล้ว
โอเคครับครับพอได้ครับน้ำหนักขึ้น3 โล
ทำไมอ่ะ ขึ้น3 โลขึ้นไร
3 โล
แอบถ่ายให้แอบถ่ายสุดยอด
ไม่ขึ้นอาจจะกินแล้วอาจจะเป็นบวม
ไม่ได้กินเลยในวัน
อาจารย์อยู่ไหนละ
ไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่แต่ไม่ได้ดูปล่อยน้ำหนักมันขึ้น ได้วันหลังทำของมึงไปเองแล้วกันนะ
ไม่พี่ผมยังไม่เท่าไหร่ผมยืนเฉยๆไอ้เกาะ ไอ้พี่วิทย์ไอ้เหี้ยเกาะไอ้เรียกคนดังเลย อยู่ข้างหลังนี่แม่งได้ยินเลย
เปิดที่แรกก็ติดแล้ว มีโอกาสที่สองเสือกไม่เปิดที่มือ
อย่ายิงดีแล้วโอ้แม่งเซฟ
แต่จิ๋มยิงต่อเนื่องนะเว้ย ใช้ได้
ผมขอผมอะไรก็ได้พี่
เฮ้ยพี่น้ำเปล่าผมอ่ะ
ผมบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
ผมขอชนะเทว
เห็นเขาผัดแล้วอิ่มแล้วอาจารย์
กูเห็นเขาผัดแล้วกูท้อเลยเฮีย ไม่มีเหล้าเลยป่ะพี่
ไม่เอาไม่เอาข้าว โอ้ย
ไปอ่ะ
ไม่ต้องกินเวไปอาทิตย์นึงอะ กินขนาดนี้
มันต้องเข้าแล้วไงเพราะมันจะมีแรงยากอย่าง
เฮ้ยบีบตรงนี้
มีของซ้ายขวา
ไม่เกี่ยวกับนี้แม่ง
กูจะไปซ้ายแล้วแหละแบบ แม่นี่มันป้ายบอกว่าอะไร ตัดแม่ง